สีสันใหม่ของการเลือกชม P Cable ที วี สัตหีบ กับการรวมสัญญาณรายการจาก True Vision จี เอ็ม เอ็ม แซด อาร์ เอส Sunbox และ ซี ที เอช รวมมากกว่า สองร้อย ช่อง ให้คุณได้ชมทั้งภาพยนตร์ไทยและภาพยนตร์เทศ รายการทีวี ละคร เกม สารคดี กีฬา และรายการเพลงอีกมากมาย กับสมาชิก P Cable ที วี เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ด่วนพิเศษสำหรับแฟนกีฬาฟุตบอลพรีเมียร์ลีก P Cable ที วี ร่วมกับ ซี ที เอช นำคุณชมช่องรายการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ กับความคมชัด High Definition ชัดทุกมุม เฉพาะสมาชิก P Cable ที วี เท่านั้น เพียงคุณสมัครเป็นสมาชิก P Cable ที วี รายเดือน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สามารถติดตามชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและรายการอื่นอีกมากมายที่ P Cable ที วี สัตหีบ สิทธิพิเศษนี้เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ P Cable ที วี สนใจสมัครสมาชิกสัตหีบติดต่อได้ที่ ศูนย์ สาม แปด สี่ สาม เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก เจ็ด ห้า บ้านฉางสมัครได้ที่ ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ สอง หก สาม สอง ห้า ถึง หก ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า ห้า แปด แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงการชมเคเบิลทีวีแบบคมชัด P Cable ที วี สัตหีบมอบความคุ้มค่าให้กับคุณ ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น